สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านรีโมท Isuzu แบบง่ายๆกันเลยนะฮะ อันดับแรกก็สะกิดเดือยมันแล้วก็ดึงกุญแจสำรองตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวกุญแจนี่แหละเข้าไปสอดตรงช่วงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมหาแสงก่อนนะนี่ประมาณตรงนี้ แล้วก็งัดนะฮะ งัดเบาๆครับ มันก็จะค่อยๆหลุดออกมาฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆเอามือแงะออกก็ได้นะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหม ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นถ่านนะครับ ซึ่งถ่านของมันเนี่ยก็จะเป็น รุ่น cr2032 นะครับ เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ แล้วก็เอาตัวใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าได้ตัวใหม่มาแล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับเนี่ย cr2032 แล้วก็กดเข้าไป ส่วนฝาของมันนะครับ เราก็เอามา ประกบเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซึ่งถ่านของมันเนี่ย ก็ใช้ผมใช้เป็นตัว Panasonic นะ เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะครับ ไอ้ฝาของมันก็เอามาปิดอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไป บีบเข้าไปครับ นะ แล้วก็กุญแจของเขาเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิม แต่ก่อน นี่นะฮะ ก็เสียบเข้าไปเฉยเลยนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยกุญแจนี้มันถอดได้ด้วยเหรอ <laughs> ถอดได้นะครับ ก็เป็น